มหาวิทยาลัยบูรพา ถ้าพูดถึงมหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็ ที่นี่มีตำนานสยองที่อยู่คู่กับตัวมหาวิทยาลัย3ตำนาน เรื่องแรกก็คือ เรื่องของหอพักหญิงบริเวณลานเกือกม้า ที่เคยมีคนนอนแล้วจู่ๆก็ตื่นขึ้นมาแล้วเจอผู้หญิงไต่เตียงขึ้นมากระโดดทับตัว พยายามบีบคอ จนคนที่นอนอยู่ต้องตั้งสติท่องนะโม3จบตั้งหลักหายจบกว่าหญิงสาวคนนั้นจะหายไป เรื่องที่2นั้นเกิดขึ้นที่ตึกวิศวกรรมศาสตร์ ชั้น8 โดยมีเสียงล่ำลือกันว่า เคยมีอาจารย์เสียชีวิต และในลิฟต์มักจะเกิดอาการขัดข้องแปลกๆ คือเปิดและปิดในทันที เพราะกลับขึ้นไปชั้น8 โดยที่ไม่มีใครกด ส่วนเรื่องสุดท้าย คือเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องเซรามิก ในคณะศิลปกรรมสมาศาสตร์ ซึ่งมักจะมีหญิงสาวแต่งชุดไทย โสชดามายืนรำอยู่ในห้องตอนดึกๆดื่นๆบ่อยครั้ง โอ้ย อันนี้เริ่มมีไอ้นะเชื่อมโยงกับผีนางรำด้วยของคณะศิลปกรรมอ่ะ แต่รู้สึกว่า ไอ้เรื่องไอ้นะห้องเซรามิกผมยังไม่หาข้อมูลไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยว ไว้เวลาหาผมก่อนนะฮะอ๋อหลังจากที่ผมหาข้อมูลมาแล้วอ่ะปรากฏว่าเป็นห้องเซรามิกคณะศิลปกรรมอ่ะเป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละนะผมก็หลงลืมแล้วนั่นแหละ แล้วก็ส่วนเลยนะ เรื่องตึกวิศวะอันนี้ไม่รู้ว่ามีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่านั่นแหละนะผมก็ไม่ได้หาข้อมูลนานแล้วเหมือนกัน